เผ็ด มีข้าวปุ้นเปล่าบ่คะ เอาข้าวปุ้นเปล่าค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ไปบริการน้ำเอง นี่ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ลูกกี้ ลูกกี้ คือได้หม่องนั่งดีแท้ ฮะ จัดเลย จัดเลย ออเดิร์ฟ ออเดิร์ฟโอ้ย
หอม
เบิ่งครับ ตำบักหุ่ง เพิ่นสั่งมาก่อน แต่ว่ารอบ่าวเชน รอก๋วยเตี๋ยว
บ่ฮู้ว่ามื้อนี้เป็นหยังอยากจะส้มตำ
รสชาติ
กลิ่นปลาแดกที่ต้องการ มีข้าวปุ้น
สดครับ นี่ไง
ซดแต่ส้มตำก่อน
บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ว่าสิบอกว่าอยู่แถวบ้านใดก็บ่ได้อ่านฮอดป้าย <laughs> สวนอินทผลัม ถ้ามาจากอุบลไปทางศรีสะเกษจะอยู่ฝั่งขวามือ ชื่อร้านเพิ่นก็ลืมอ่านอยู่ทางหน้า
จะมีป้ายไอ้อิหยังก็สวนอิหยังอินทผลัมนี่ล่ะ
สดคำใหญ่
เส้นนี้บ่แม่นมีแต่นี่บ่ที่มีสวนอินทผลัม อยาก มื้อนี้นั่งมาในรถก็น้ำลายแตก คิดเห็นแต่ส้มตำบักหุ่ง อ๋อ ลูกกี้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วลูก
มาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ขาหมูค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ลูกชิ้นลวกบ่
เล็กเนื้อเปื่อย
เล็กเนื้อเปื่อย หมี่ขาว นี่ของลูกกี้อันนี้ ของเบาเช่น ชิ้นลวก เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ลูกกี้ครับ
แต่ว่าเมนูเพิ่นมีนี่ครับ
มีพวกอาหารอย่างอื่นนำ ส้มตำก็มี
อ๋อ มีอาหารอย่างอื่นพร้อม
ส้มตำก็มี
เรียบร้อย อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้ว เบิ่งปาก
ปากแดงเจ้าปั๊ม
ไปลูกไป เอา
ว้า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  คือสิลงได้บัด เรียบร้อย